ล่าสุดนิกกี้ ณฉัตรขอเดินหน้าง้อก้อยยังหวังคืนดีไม่จบสัมพันธ์ จากกรณีการเลิกรากันของนิกกี้ ณฉัตรและก้อยอรัชพรทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเศร้าไปตามๆกัน แต่ว่าหลายคนก็ยังแอบหวังว่าอยากจะให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม รวมไปถึงโกบอยยูทูบเบอร์คนดังผู้จัดการของนิกกี้ แล้วนิกกี้กับก้อยเนี่ยต่างก็เคารพกันเหมือนพ่อคนหนึ่งด้วย ล่าสุดโกบอยก็ได้ไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมทักทายแฟนๆ พร้อมพูดถึงนิกกี้ในตอนนี้ว่ากีฬาเท่านั้นที่จะรักษาแผลใจได้ ตอนนี้ไม่อยากให้นิกกี้เสพโซเชียลสักเท่าไหร่ อยากให้อยู่กับตัวเอง พร้อมยังบอกด้วยว่าเตรียมดูแลนายน้อยไม่ให้ด่างพร้อย เพื่อรอรับก้อยเนี่ยกลับมาคืนดี ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่กันก็ไม่สนว่าใครจะปั่นใครจะด่า อีกทั้งยังบอกด้วยว่าตอนนี้นิกกี้กำลังเดินหน้าง้อก้อยตลอดเวลา โดยโกบอยก็บอกว่ากีฬาเท่านั้นที่จะรักษาแผลใจของนิกกี้ได้อย่างที่บอกนะ แล้วตอนนี้ก็คือรับเงินเดือนทั้งสองทาง คือรับเงินเดือนจากนิกกี้แล้วก็รับจ็อบไปขับรถให้ก้อยด้วยสำหรับทางด้านคนขับรถอย่างพี่โต้ง คนขับรถของก้อยและนิกกี้นั่นเอง ส่วนที่หลายคนเข้ามาถามว่าจะลบรอยสักชื่อก้อยกับนิกกี้ไหม พี่โต้งบอกว่าไม่ลบ ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะแยกทางกันแล้ว แต่ว่าในความทรงจำก้อยกับนิกกี้ก็คือที่หนึ่งเสมอเลยมีทางเดียวเท่านั้นคือตัดแขน แล้วนอกจากนี้ทางด้านโกบอยก็ยังยืนยันชัดเจนเลยด้วยว่า ก็คือจะดูแลนิกกี้ให้ดี จะทำให้ลูกชายเนี่ยดีที่สุดไม่ให้ตกบกพร่อง เพื่อรอทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันนั่นเองละค่ะ